All Smart International ร่วมกับบริษัท ZODIARA จัดแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ภายใต้แนวคิดก้าวใหม่แห่งความร่วมมือ ส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน อีกทั้งยังได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน จัดพิธีมอบรางวัล Business Award 2025 ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle เพื่อส่งเสริมผลักดัน และต่อยอดให้กับนักธุรกิจผู้บริหาร และเจ้าของแบรนด์ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์ วิเศษชัยศรี อดีตหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการ ประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายกสมาคมธุรกิจอาเซียน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย ดร.อัครวิทย์ รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle และดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์ ประธานกรรมการจัดงาน เข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ 3-4 โรงแรมเซ็นทรัลไลท์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะค่ะ
บริษัท All Smart International จำกัดได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ และก็มีเกียรติมากที่สุดในวันนี้ขึ้นณที่แห่งนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรธุรกิจกับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษยชาติอย่างยิ่งนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถึงมีความสำคัญมาก สมาชิกที่เข้าร่วมวันนี้ก็ถือว่ามากที่สุดนะครับ เป็นที่น่าภูมิใจมากในการจัดงานครั้งนี้ เพราะนั้นผมในฐานะเป็นประธานก็ขอชื่นชมแนวความคิดของดร.อัครวิทย์รอบรู้ที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมนุษยชาติไม่ว่าในประเทศไทยหรือทั้งโลกนะครับ เพราะนั้นผมก็ขอถือโอกาสนี้ให้งานในวันนี้ประสบผลสำเร็จไปอย่างราบรื่น และขอให้ทุกคนที่มารับโล่เกียรติประวัติทั้งตัวท่าน แล้วก็ทาง ชื่อเสียงของผู้จัดก็ขจรกระจายไป แล้วก็ขอให้จัดงานอย่างนี้บ่อยๆ เพื่อสังคมของประเทศชาติต่อไปครับ
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะวางแผนนะครับ เพื่อจะบรรลุเป้าหมายทั้งภาคธุรกิจและภาคสังคม วันนี้นะครับ เราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมในฐานะประธานโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านพลเอกเสริมศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถนะครับ เพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือว่าสังคมไทยไปในรูปแบบใหม่นะครับ ผมขอย้ำนะครับ เป็นรูปแบบใหม่ที่เราจะสร้างความเข้มแข็ง เพื่อเกิดความปองดอง ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภายใต้ความตั้งใจของทีมงานบริษัท All Smart และบริษัท ZODIARA เองด้วยนะครับ เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาในโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand เพราะโครงการนี้กว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายครับ แต่วันนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้รับทราบว่ากระบวนการหลายอย่างที่เราได้วางไว้และได้ตั้งใจไว้ได้บรรลุผลแล้วครับ การวางแผนงานตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมา บ้านหลังนี้สำเร็จแล้วครับ และพร้อมรับนะครับ ทุกท่านให้มา enjoy กัน ให้มาร่วมมือกัน ให้มาสามัคคีกัน ผ่านการขับเคลื่อน 10 นโยบาย โดยผ่านหลักการคุณธรรมจริยธรรมคือทางนำกิจกรรมมุ่งพัฒนาอาสาเพื่อพัฒนาสังคมครับ น้อมรับเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ นี่คือปัจจัยหลัก นี่คือเหตุผลหลักที่ทางทีมงานเอง ทางผมเอง ทางดร.พัชรินเองนะครับ มีความตั้งใจที่จะจัดงานนี้เกิดขึ้นณวันที่ 8 มีนานี้ครับ 2568 ครับผม